คิดถึงจังเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไม่ได้ยินเสียงหนูเป็นเดือน มาที่ไรไม่เคยเจอ
บ้านตรงนู้นทำอยู่ไม่ได้แล้วมัน
แม่ปกติอยู่มันนี่บ่
จากเลยหาอยู่นี่จ้ามันพังแล้วอยู่นั่น
ใช่ไหม
ก็เสาบ้านเขาโยกนะโยกแล้ว กำลังหาคะแนนเปลี่ยนเหมือนกันแล้วค่ะแม่
เฮียนจ้าเฮียน ฮะ
หาคะแนนเปลี่ยนเสาบ้านให้คุณยายอยู่ค่ะ
หาคะแนนเปลี่ยนสาวนะจำม่ามจำสาวเหียนแม่ลองฟังเสียงเด้อสวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
แฮ่แฮ่แฮ่อย่าไปดึงไม้หักหักหัก
ความไม่สนใจน่ะ หัก
อย่าไปดึงไม้อย่าไปดึงไม้
หัก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะแม่เมลจ๋าได้เลย แม่จะเอากี่บ้านนะ เดี๋ย
ป้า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 
ว
ป้าป้าป้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
หาอะไรมาล่อเนาะนี่เนาะพ่อควาน
หาอะไรมาล่อเอา
ป้าไปเยี่ยวก่อนเอายามาล่อก่อนขอยามาเข้าได้ไหมห้องน้ำนี่
หญ้ามาล่อ เอาไปวะ เอาหญ้ามาล่อก่อน หญ้าเบิกหญ้ามาก่อนมัดหนึ่ง
ฮะจ้าฮะหนูเข้าห้องน้ำนี่ได้ไหม
มันล่อเขาก่อนเขาจะหักต้นไม้
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ขอยาทานสักมัดหน่อยจ้า
ขอหญ้าก่อนขอหญ้าก่อนเอาสักมัดหนึ่งก่อนนะคะหิวหิวหิวจะหักต้นไม้ละ
หนูหิวมากเลย ไม่ได้ของเสียหายของเสียหาย
จะหักต้นไม้ละ
จะหาต้นไม้ทำลายของไม่ได้นะ
บ้านก็เสาบ้านก็พังไปแล้ว
ที่โรงเรียน
<laughs> แม่อาใครอะสาวเหียนไงแม่ สาวเหียนสาวเหียนนะคะเขาพังเสาบ้านแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเสาใหม่
จะเปลี่ยนเสาใหม่ค่ะแม่จ๋า
เปลี่ยนเสาใหม่นะคะ หาคะแนนเปลี่ยนเสาใหม่อยู่ไอ้
เอาสวัสดีแม่ก่อนเลยสวัสดีแม่ก่อน
เขานี้ ทำไมไม่ขอเสียงก่อน แผนกโยนก็โยนเฉยเลยเรารอตั้งถ่ายรูปอยู่
ขอเสียงก่อน
เนาะ
สวัสดีหลังก็ได้ตัว
<laughs>
เขาไปเลิกกันในห้องนั้นแหละได้อยู่
เดี๋ยวเอามาใหม่อีกหมัดหนึ่งเดี๋ยวค่อยป้อนนะคะ
จะ เอา ขอเสียงให้ขอเสียง
ขอเสียงก่อนลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน คุณยายวายุเขาไม่รู้เราเลยเนาะเราว่าจะให้สวัสดีก่อน <laughs> เขาโยนเลย
สวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
เบิกไปสองหมัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว
สวัสดีจ้าแม่จ๋า
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ใจแม่ก่อนใจแม่ก่อน
ขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน
สวัสดีเป็นแม่เนี่ยสวัสดีค่ะอย่างนี้สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ
ยังกินอยู่ยังกินอยู่ สวัสดีค่ะเร็วลูกเร็ว เดี๋ยวกินหมดมัดนี้ก่อน อ้วนดีเนาะ
อ้วนตุ๊บเลยนะคะ เราอยู่บ้านมาได้ตีหนูไปทำลายของหมด
พังม่าน พังเสา
พังเสา แล้วพ่อควานมาดูด้วยแม่เปิดต่อทางนู้นว่าอยู่
ได้จ้ะ
พระเพชร มานี่หน่อย จ้าก่อนจ้าก่อนสงสาร
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยลูกขอเสียงหน่อยแล้วเฮียนเฮียนนะคะเฮียนเฮียนพังเสาบ้านนะคะ ก็เลยย้ายนะคะก็เลยพาสาวเหียนสาวเหียนก็มารออยู่ที่
หนูด้วยค่ะ
โรงเรียนนะคะเอ็นดูหนูด้วยนะ มาเพราะความคิดถึงนะคะนี่ คิดถึงเสียงอันไพเราะโอ้โห มาค่ะคุณแม่จ๋ามาเอ็นดูหนูได้นะเอ็นดูหนูได้นะคะ เย้คุณแม่พาออน10 มัดเย้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูก นี่นะคะสาวเหียนของแท้นะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ผาออนนะคะคุณแม่ชาลีด้วย 20
จ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ปาออนะคะจ้ากราบขอบคุณ
เย้
เย่
ขอบพระคุณค่ะ
มากๆค่ะนะคะ
คุณแม่ผาออนคุณแม่ชาลีนะคะขอบพระคุณค่ะ
แม่ชาลีนะคะคุณแม่ออนด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
30 ลงแล้ว 2เหลือ 28 28มัดเดี๋ยวลงให้
เมตตาสาวเหียนนะคะ จ้า 28 มัดนะคะพ่อควานมาให้พ่อควานลงเนาะ
เดี๋ยวให้ป้าแกมาก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
พ่อควานมาลงงานแล้วกันตัวแม่เปิดตะต้อไว้อยู่ทางหัวเอง
ไปเปิดวาจาฝากช่องอ่ะ
จ้าฝากช่องน้องสายทองด้วยนะคะแม่จ๋านะคะ
ตอนนี้กำลังเปิดไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ก็จะเปิดไล่หาคะแนนนะคะเปลี่ยนเสาบ้านให้คุณยายวันเพ็ญนะคะเสาบ้านหักกลัวฝนจ้านี่แหละยายเหียนนี่แหละค่ะชื่อจริงเขาชื่อวันเพ็ญนะคะ
ไหนยายวันเพ็ญไหน
ยายเหียนจ้าแม่จ๋านะคะ
ยายเหียนนะคะตอนนี้นะช่องนะคะทรายทอง
จ้าช่องน้องสายทองเป็นคนเป็นหลานนะคะไล่หาคะแนนเปลี่ยนเสาบ้านให้คุณยายเหียนค่ะนะคะ
กำลังเปิดไลฟ์อยู่นะคะ ยายเหียนยายเหียน
แม่ก็เมตตาอาหารผลไม้น้องได้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่ขานะคะ
จ้าฝากช่องน้องชายทองด้วยนะคะคุณแม่
จ้า
กำลังหาคะแนนเปลี่ยนเสาให้
เปลี่ยนเสาบ้านให้คุณยายนะคะคุณยายวันเพ็ญนะคะ
เสาบ้านเสาเหียนเพราะว่ายายเขา
จูบมันนั่น
ไอ้ดีไหม เขาทำเสาบ้านพัง
ทำเสาบ้านพังค่ะ
ให้ทรายทอง100คะแนนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ากราบขอบพระคุณค่ะนะคะกราบขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่นะ
คุณแม่จ๋า100คะแนนนี่คือให้คะแนนหรือว่าให้อะไร เดี๋ยวถามกันนะแป๊บนึงขอบคุณค่ะ
จ้า
จะมันไหม
28
28อามาละ2 <laughs> เบิกกินก่อนนะคะแนนโอเคคุณแม่เมตตา 100คะแนน
จ้ากราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะมากนะคะคุณแม่จ๋านะคะนะคะ
ยายวันเพ็ญคือสาวเหียนนะคะขอบคุณค่ะอันนี้คุณแม่ผาออนนะ
จ้านะคะ
แป๊บนึงนะ
เพราะว่า คุณยายวันเพ็ญนะคะ
ป้าเดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง กราบขอบพระคุณคุณแม่ผาออนเมตตาคะแนนให้สาวเหียนนะคะให้น้องทรายทองนะคะขอบพระคุณค่ะเรียบร้อยนะคะ
ไป ไม้พยุงเขาแล้ว
พ่อแม่มาสิบอกอยู่เมื่อกี้
ไม้อันนี้ไม้อะไรไม้พยุง
ไปเล่นก็เล่นไปเล่นแล้วก็เล่น จ้าไม้โรงเรียนแล้วเป็นไรเขาตัดไปอยู่นั่นแล้วก็มาตัดออกแล้วให้ขึ้นใหม่
เอาจนได้ เสาบ้านก็พังไปแล้ว
ชาวบ้านค่ะ
ต้นไม้ก็หักไปแล้ว
แล้วจะไปอยู่ที่ไหนหนูนี่ฮะ ยาย
เหลือ30มาสุดท้ายนะคะ
ค่ะคุณแม่จ๋า
แม่จ๋า
ยายไม่ค่อยมีอาหารอร่อยทานหรอกค่ะนะคะ
นานๆมาที ปิดบ้านนี้เลยนะคะ
เอาดึงไปกินได้บ่กินได้บ่คะนี่ดึงไปน่ะ ยายดึงไปกินได้บ่
เสาบ้านก็พังต้นไม้ก็หักหนูจะไปอยู่ไหนได้ล่ะลูก ฮะ ฮะเฮียน
หาแนวทำนะคะ หาแนวทำแล้วนะคะ ก็เลยหาคะแนนอยู่ค่ะแม่จ๋านะคะยังมีคะแนนสร้างเปลี่ยนเสาให้ประมาณ6ต้นนะคะคุณแม่ จะเปลี่ยนเสาให้จ้า
เปลี่ยนเสา6 ต้นนะคะ
ก็เสาผุพัง ก็เลยต้องอยู่นอกบ้านถ้าฝนตกก็บ่มีบ่งอยู่เลยยื่นตากฝนแต่เมื่อวาน
แน่นมาคมให้เพื่อนโอ้เลขาตินี่
ฮะ เรียกขาเพิ่นมาแล้วนั่น
มีเลขามานำอีก
เพิ่นนั่นน่ะไปเลยว่างอย่างสั่นเลยก็ได้
สามารถ
โอ้มวนเนาะไปอยู่เต็มเลยอยู่
มวนตัว 28 มัด
เรียงแถวเหมือนทหารเลย
ฮะ
เขาเรียงแถวเหมือนทหารเลย
เลี้ยงไว้ให้ยายอันนั้นน้อยใหญ่ เกินของเพิ่นเอาไปดิ
เดี๋ยวคนนับมือเขาอีก
<laughs> ห้ามเกินนะ
แต่ดูตอนนี้ไม่แก่แต่ก่อนคิดว่าอายุเยอะเอาใช่ไหมเหรอ
ห้ามเกิน จ้า ห้ามเกินนะก็ควาน
แต่บนโอ้
มาเถอะ
โอ้ผมว่า
โอ้ยสวยเลย
มาที่สกีต้องมาตั้ง
เจ้าหน่อย
ต้นเฮือนต้นเสาหางเฮือน
เขาหักไว้เขาดื้อกินอาหาร
โอ้ใหม่เอาไปให้ได้ไหม
เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ มีแคนตาลูปมีแตงโมนะคะในรถ
เอาสวัสดีจ้ากันลูกสวัสดีจ้า
แล้วก็มีหญ้าเหลือ 30 มัดขอบคุณค่ะก่อนลูกเร็ว
สวัสดีจ้าสวยๆก่อนเร็วสวยๆสวยๆสุดสวยกันทำยังไงสุดสวยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
สุดสวยลูกสุดสวยสุดสวย จ้าสวยสวยสวยคุณแม่เมตตาหนู
อืม เออ เสียงน่ารักมาก โอ้เสียงกล้องไปถึงบ้านตากลาง <laughs> เสียงกล้องไปถึงบ้านตากลาง เฮ้ย จะกินทีละ2 มัดเลยเหรอลูกเออ
พ่ออันนั้นก็มีเงินไปแล้ว
ต้นนะ
ฝากดูสาวเหียนด้วยนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ช่อง
ช่องน้องทรายทองค่ะนะ
น้องสายทองนะคะคุณแม่ หาคะแนน
ใช้ช่องตะกอเช่นกันนะคุณแม่จ๋านะคะหาคะแนนนะคะ
ค่าเสา
จะหาคะแนนเปลี่ยนเสาให้คุณยายว่าคุณยายไม่ได้ไลฟ์ช่องนะคะไม่มีช่อง <laughs> ไม่มีช่องก็ดูมีความสุข แต่ท่านเสือก
28
แซ่บอยายแซ่บอ พอเพชรอะไรก็อันนั้นแป๊บน้ำเพื่อนอันนั้นพังหมดแล้วนั่นแป๊บน้ำน่ะ
ไปอยู่ตรงไหนก็พังหมดเลยเนี่ย
ฮะ
แล้วเสาใหม่ไม่ใช่จะพังอีกบ่เอาเสาเหล็กบ่
ถ้าเสาใหม่จะเอาแบบต้นไงจังหน่อยนะต้นละ 3,000นะ
อ๋อ เอาเหล็กใช่ไหม
เป็นเสาไม้
ไม้ครับ
เสาไม้อ๋อ
จ้า
นี่นะคะคุณแม่ย่านะคะลงให้เรียบร้อยขอบพระคุณคุณแม่ชาลี
ย่านะคะ ขอบคุณครับแม่น้อยครับ
ครับขอบคุณมากครับผมที่มีแต่คุณยาย
คุณแม่พาออนค่ะขอบพระคุณ
พ่อควาน
เขียนครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นคนดูแลค่ะ
ผม
ชื่อยายวันเพ็ญบ่
จ้าชื่อจริงยายวันเพ็ญนะคะ
ที่จริงเขาชื่อยายวันเพ็ญครับผม
ชื่อเล่นก็เรียกสาวเหียน
ชอบชื่อสาวเหียนเพราะ
จ้าสาวเหียนจ้า
สาวแบบชื่อแบบบ้าน
หางเขาเหียนๆนะครับเลยเรียกสาว
ๆอ๋อสาวหางเหียนก็เลยเรียกสาวเหียน
แต่ยางนี้ได้กินไปคืนหนึ่งเลย เป็นวัน
แซ่บบ่ยายเออแซ่บเนี่ยแซ่บ
ผมไปเนี่ยเขาลงซ้ำผมก็เล่าถึงมา
โอ้ไม่มีหมูอยู่แล้วยาย
ผมเดียวผม อยู่ซ้ำเลยว่า
ทำอะไรก็พังหมด
ยา10 มัดเอาไว้ให้ยายเหลือก็ขอเชิญจ้าแม่
ไม่มีอะไรเหลือเลย
อายะเหลือ20 มัดสุดท้ายนะคะเพราะว่า
ไม่ได้ไล่นะ
คุณแม่ปวีนากราบขอบพระคุณจ้าแม่จ๋า
เมตตายายได้เด้อคุณแม่จ๋า
เหลือ20 มัดสุดท้ายคุณแม่ท่านไหนจะปิดมาให้บ้านนี้ได้นะคะ
นานๆทานอาหารอร่อยค่ะแม่นะคะต้องทานหญ้าอร่อยค่ะ
ใช่เนาะ
หนึ่งก็
เหลือ 20มัดสุดท้ายค่ะ
ไม่ได้ทานผลไม้อร่อยเลยคุณแม่นะคะ
ท่านไหนจะปิดให้สาวเหี่ยนได้นะคะ
ไม่ได้ทานอาหารอร่อยกับเขาเลยนะคะ
ใครเนี่ยอยู่
มาอยู่นี่เด้หาไม่เจอ
ไปทางไหนก็ควรได้แต่ทาน ฮะ
มาอยู่นี่เลยหาไม่เจอ
หน่อยเห็ดตัว
อ๋อ
มาหลายรอบอยากเจอสาวเหี่ยน คิดถึงสาวเหี่ยน คิดถึงเสียงเพราะๆ